อยู่ โอเคครับผม อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ขี่รถหาตีตามช่องนะก็ขี่เลยมาสัก500 เมตร น้ำเริ่มใสนะตอนแรกน้ำมัน ค่อนทางนู้นนะครับ มันก็คลองแต่ว่าน้ำมันเขียว มาเจอช่วงน้ำใสแล้ว น้ำไม่ใสเท่าไหร่แต่ว่าน้ำมันก็ไม่ได้เขียวครับ ช่วง นี้เขาขยันสูบน้ำบ่อนะ วิทปลา วิทจับปลาครับ น้ำก็จะเขียวหน่อย เลือกตีเอานะ น่าโดนเลยก็น่าโดนเลย
เคยเอาเรือมาล่องตอน
ต้องมาตีตอนน้ำไม่น้อยนี่มาตีอ่ะเดินตีล้อชายอ่ะอย่างรวยเลยกับพี่เจ๋งอ่ะ มันน้ำมัน ต้องน้ำลงวะเนี่ย ประมาณสัก2 เมตรอ่ะแบบน้ำอยู่ก้นคลองเลยกัดดีมากปลาช่อน แต่ว่าช่องตีมันน้อยไงเข้าไม่ได้ โอ้โคตรน่าโดนเลยเนี่ย อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ ส่งสายนะครับ งานเข้า อยู่ กัดแล้วส่งนะ ย้ำนะครับตีนู่น เข้ามาในป่านู่นเลย ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูกันกัดมิดเปล่า อ๋อไม่กัดไม่ค่อยใหญ่อะไรครับ ไซส์โลขวาย ถึงโลไหมเนี่ยชะโดครับผม สายไม่โตนะครับ เจาะหัวกระบาลเลย ก็เดี๋ยวขึ้นเลยแล้วกันดูก่อนดิ โอเคครับผม ก็เดี๋ยว แล้วผมขอลากขึ้นก่อนนะครับ ก็ติดสนิทเลยนะครับติดสนิทเลยเดี๋ยวเขาลากขึ้นได้อยู่ เพราะไซส์ไม่โต นี่ ลากสด ไซส์โลนิดๆเองอะ ตอนนี้ผมส่งสายนะครับกัดแล้วส่งพักใหญ่แล้วไม่รู้ว่ามันโดนไม่โดนอ่ะคือเหตุการณ์แบบนี้คือมัน เราไม่มั่นใจไงส่งสายนานๆหน่อย เพราะว่าถ้ามันกัดไม่โดนมันก็ จะตะกอมาได้อันนี้ เช็คแบบเบาๆนะครับเช็คแล้วก็พอมันมีตึ๊กๆก็วัดเลย ทะลุเลยนะครับนี่ ก็เป็นงานเหยื่อตัวใหม่นะครับ นี่ ก็นี่ครับ คือเหยื่อตัวนี้ก็เป็นเหยื่อตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มีชื่อว่าทาโร่ครับผม ก็เป็นปลายางครับผม ก็ใส่ตัวเบ็ดกับตัวเบ็ด 5O เลยใหญ่ๆครับเล่น ชะโดครับปลาช่อนก็กัดติดครับ อันนี้ เป็นแบบหางเตะนะครับตัวนี้คือลักษณะคือ มันจะมีสองคล้ายๆแบบสอง action นะครับคือตรงคีบครับจะมีคีบอันนี้ถ้าคีบออกครับมันจะวิ่งไม่ค่อยส่าย ถ้าเหยื่อแบบมีคีบแบบไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเด็ดออกครับมันจะวิ่งแบบส่ายส่ายก็ทำได้นะครับ ใครอยากให้มันวิ่งนิ่งๆแล้วก็ตีน้ำดังๆก็แนะนำให้เอากรรไกรครับตัดตรงคีบข้างๆครับออก อันนี้ผมลองจิกเล่นๆดู ก็ ใช้ได้ทั้งสอง action ครับคือถ้าเราตีลกๆครับ ไม่จำเป็นต้องตัดครับคือ ผมว่ามันจะทำให้แบบ ผิวแบบสไลด์สไลด์มาเลยอ่ะ โอเคครับผมก็ติดตามรับชมครับก็เนี่ยครับ ทะลุเลยตัวเบ็ด 5O ครับผม เกี่ยวหัวกระบาล ก็ตีย้ำเอานะครับก็ หมายแบบนี้ครับผมแนะนำเลยคือ ต้องตีย้ำริมป่านะครับตีย้ำๆเอาเราเน้น ปลาให้มันออกมาจากป่านะ โอเคครับผมก็ฝากด้วยครับผม ไซส์ไม่ใหญ่ครับกำลังเล่น คันที่ใช้งัดนะครับนี่ครับคันแอร์เกียร์ไทเทเนียมครับ weight ใช้อยู่ weight เดียวครับ weight 10-20ครับผม เน้นแข็งเน้นงัดครับผม งัด แบบไว้แบบ งัดของใหญ่ และอย่างคือผมชอบตีคันแข็งด้วย ก็ฝากผลงานนะครับฝากติดตามนะครับก็ได้ใช้แน่ตัวนี้ เป็นยางแบบนี้ครับถ้ามันขาดนะสามารถลนไฟได้คือเนี่ยครับ เอาไปชัก เผาครับแล้วก็ลนต่อให้มันใช้ได้ต่อเหมือนเดิมนะครับก็เป็นข้อดีเลยยางตัวนี้ เขียวผม ฝากด้วยผมเดี๋ยวเจอกัน ปลายางทาโร่ สุดยอด สวัสดีครับผมนะเดี๋ยว ขอลองด้วยปลายางทาโร่ครับผมเฮ้ยปลาอะไรขึ้นน้ำมาขึ้นพอดีเลย ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวลองเลยนะครับ เป็นหมายที่แบบ น่าโดนพี่โด น่าโดนพี่โดใหญ่อะ ก็เป็นคลองหลอดต่อจากคลองใหญ่อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันที่ปลาอะไรขึ้นน้ำก็ไม่รู้ ก็ผมจะลากหลากหลายนะครับตัวนี้คือถ้าลากในป่าเนี่ยครับ ก็กระชากบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างกอบ้าง ช้าบ้าง สเต็ปมั่วครับ แต่ว่า ปลา จำไว้เลยครับว่าชะโดมันชอบเล้าๆอ่ะ คือ ลากปกติไม่กัดก็ต้องลากแบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าลากแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ปลามันได้กัดไม่ระแวง จอด โคตรน่าโดนพี่โดไล่ออกมากัดเลย แบบนู้นตรงนู้นอ่ะเป็นซากไม้แบบ มันล้มอยู่อ่ะ เดี๋ยวก็ ไม่มีนะ งงมากเลย หมายหน้าโดนแต่ไม่มีโดน อุ้ยอุ้ย กัด ปลาอะไรกัด กัดเหมือนชะโดแว้นเลย ไปไหนละ เหมือนชะโดแว้นเลยอ่ะ ไม่ชะโดแว้นก็ปลาช่อนนะครับ กัดละตรงสายตรงสายครับ วัดเลย โอ้ปลาอะไรเนี่ย ตัวเล็กจังอะ เฮ้ย ชะโดแว้น เดี๋ยวปล่อยเลยนะครับ ก็ยังกัดโดนได้ยังกัดอยู่นะครับนี่ ครับเนี่ย โอ้โห โดแหวน <laughs> ตบเด็ก นี่ครับ <laughs> ดูตัว อยากมาปอกแฮนด์รถหน่อยหนึ่งนะครับก็กัดได้นะครับทาโร่ อันนี้กัดก็ส่งสายนะครับรู้ว่ามันเล็ก นะครับ ส่งสายหน่อยหนึ่งมันคาบเลยโอเคหลุดไปแล้ว เมื่อ กี้ติดเบ้าตานะ สะบัดหลุดเฉยเลย โอเคผมก็ฝากนะครับผม ปลายางครับผมเล่นช่อนได้ชะโดได้นะครับนี่ครับ ก็ใช้งานง่ายมากเลย เป็นเหยื่อที่ผมว่าผมก็ชอบนะ เอาไว้เล่นแบบ ยังไงอะ ชะโดใหญ่ก็เนี่ยครับ สามารถ เป็นเหยื่อพวกนี้สามารถส่งสายได้ครับส่งสายแล้วก็วัดนะครับมันจะเนียนมากเลย ลองดูครับผม ก็นี่เป็นตัวใหม่ของผมนะครับก็ ฝากด้วยครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผมทั่วประเทศ ปลายางทาโร่บรรยากาศมันเงียบๆไม่มีปลาขึ้นน้ำ แต่ต้องลองดู มันจะไม่มีชะโดขึ้นน้ำเลยเหรอ คลองมันเป็นคลองใหญ่น้ำมันก็ไหลแรงนะปลามันน่าเข้ามาหลบข้างใน เดี๋ยวต้องลองย้ำดูครับ ไปจัดไปนะครับ เอา ตีลึกไม่ได้เลย มันเข้าไปขัดซอก ผักตบ เจ้าที่เจ้าทางครับ ขอใส่5ตัวเดียวครับ เพ่นกลับบ้านเลย อุ้ยตีไม่ตรง อย่าเชื่อเนาะ ไม่มีตัว อยู่ อยู่ อุ้ยหลุด หาเอ้ย หลุดซะงั้นอ่ะ โอ้โหหลุดครับ โอ้โห ปัดโถ เอ้ย โอ้ย ไฟสวยด้วย น่าจะหลายโลอยู่ครับ ก็ย้ำไป2ทีมุดเข้าป่าบัวหลุดนะครับ <laughs> เลยแต่เหยื่องอมเลย เหยื่อพวกนี้ครับคือถ้าโดนปลาแล้วนะครับ หรือแม่มันเละอย่างเงี้ยก็นะก็เอาไป หน้าไฟลนไฟครับประสานให้มันต่อเหมือนเดิมครับก็ยังพอใช้ได้แต่วิธีเกี่ยวก็จะเกี่ยว แตกต่างกันครับจากร่องเดิม แต่ผมจะสอนนะครับเนี่ย ถ้ามันยังพอเกี่ยวได้ก็เนี่ยครับเกี่ยวไปก่อนแล้วก็ ไม่ต้องเกี่ยวตรงนี้นะครับ เกี่ยวข้างๆก็ได้ครับ ยังใช้สามารถใช้ได้ครับเหยื่อพวกเนี้ยเกี่ยวข้างๆนี้ก็ได้ครับเกี่ยวข้างๆเหยื่อนี้ก็สามารถเกี่ยวได้หมดเลย โหเสียดายนะไม่ได้ตัวนะโอ้โห วัด2ทีเบรกหวานฟืดฟืดฟืด ก็เนี่ยแต่ว่าจริงๆมันก็น่าจะเข้าแต่ว่ามันเข้ายัดเข้าป่าบัวไง หลุดเลย กัดโหดมากเลย ตอนแรกคิดว่ามันไม่มีตัวนะ มีตัวก็เป็นโดนนะบอกได้คำเดียวโอเคครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมเนี่ยไม่ได้ตัวแต่ว่าได้สนุกครับก็เป็นเหยื่อตัวใหม่ผม เป็นปลายางทาโร่ โอเคครับผม ไม่ได้ตัวแต่ได้สนุกก็ได้บันเทิงหน่อย ตึงๆ สุดยอด